สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับวันนี้ผมเอารถคลาสสิก Chevrolet Type สามพันหนึ่ง มาให้ทุกท่านชมครับ ตัวรถตัวนี้ อยู่ในปีช่วงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นี่คือรถ Chevrolet ลูกค้าท่านเดิมได้มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์เป็นตัว Chevrolet Colorado เรียบร้อยครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อย ใช้งานได้ถูกต้องตามกฎหมายครับ พวงมาลัยเป็น power แล้วด้วย
แต่
แตงยนต์ อ่า
แต่สามชาติ
แตงสามช่า ตัวถังดีครับกระดองเดิมสวยมาก จดทะเบียนถูกต้องได้ตามกฎหมายความหมายคือลูกค้าสามารถใช้คันนี้ได้เลยไม่มีปัญหา ใครกำลังสนใจหารถที่เป็นสไตล์เอกลักษณ์ตัวเองต้องคันนี้เลยครับ Thief Master โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ผมไปก่อน
เปิดเปิดเครื่องให้ดูนะเปิดเปิดเครื่องนะ
อ่าเปิดเครื่องดูก่อน อ่าเปิดเครื่องก่อน อ่า ตัวเครื่องเป็น Colorado
ได้
พี ซี ซี นะครับตัวนี้
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าซีซี
ไดเรกอินเนชั่น
โอเค ไม่ข้ามยี่ห้อนะครับใช้ตัวตรง กองเปลือย อินเตอร์พร้อม ดูแลดีครับผม ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของตัวรถ Chevrolet Thief Master ขอบคุณมากครับสำหรับเจ้าของแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ